ใน Windows 11 นะครับ ก็มีความรู้ที่ผมเองก็ต้องบอกว่าเคยสอนหรือยังจำไม่ได้ แต่ว่ามันง่ายกว่าที่ปกติเราจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ Option แล้วก็ไปส่วนของแท็บที่ 2 นะครับ มีวิธีการที่ทำให้เราตั้งค่ามุมมอง ตั้งค่าโชว์นามสกุลได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ก็เป็นทิปเทคนิคที่นำมาฝากกันนะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ ใครที่ลง Windows 11 เสร็จแล้วผมกด Alternate Tab
New Pro New Folder วงเล็บเปิด
ตอนนี้ผมหน้าต่างนี้แล้วกันเนาะ
Snap New Folder วงเล็บ
Snap Assist ชอบขึ้นมานะครับผมกดลูกศร
Number Edit Read เสือร้อง
ตอนนี้ผมตั้งมุมมองเป็นแบบ Detail ซึ่งค่อนข้างง่ายสำหรับพวกเราเนี่ย แต่หลายคนเองก็ไม่ค่อยได้ตั้ง จะใช้มุมมองแบบที่ต้องลูกศรซ้ายขวา ผมว่าการตั้งมุมมองแบบ Detail ง่ายกว่านะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
ละครรักเธอตลอดไปตอนจบ3 of 3
ละครรักเธอตลอดไปแล้วตรงนี้เป็นนามสกุลอะไรเนี่ย
เสือร้องไห้2 of 3
เสือร้องไห้โอ้นี่ก็เป็นละครจากขวัญใจการละคร อันนี้เป็นของ
ละครรักเธอตลอดไปตอนจบ3 of
พี่ชัยรีวิว Channel
Windows เปลี่ยนภาษาของ Format 1 of
อันนี้เป็นของคณะอะไร คณะหมอคอมสตอรี่นั่นมันบุ๋มบุ๋ม Voice Story นะครับ ต้องบอกว่าอันนั้นก็เป็นร้อยคนรักแต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยผมไม่ได้ตั้งให้โชว์นามสกุล วิธีการง่ายๆ คือคุณก็เข้ามาที่ This PC เข้ามาที่ This PC ก็ได้ง่ายๆนะครับ แล้วผมสมมุติว่าตรงนี้เป็น This PC แล้วกันนะครับWindows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว T เจอ This PC แล้ว Enter เข้ามานะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Alternate แล้วปล่อยนะครับ กดแล้วยก
New button collapse 1 of 9
จะมีเมนูขึ้นมาเนี่ยครับ New Button Collapse นะครับ แล้วให้กดผมใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิปนะครับ ใครใช้จอร่วมกับ PPA ตาทิปหรือ Synthesizer ตัวอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ พอเจอ New Button อย่างนี้ขึ้นมาให้กดลูกศรขวาไปหาในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า View กันครับ ลูกศรขวาไปหรือซ้ายได้ไหมซ้ายไม่ได้อะเพื่อนๆต้องขวาไป
Cut button move the copy button copy the select paste button paste the contents of the
Cut Copy ผมกดลูกศร ขวาไปเรื่อยๆจนเจอ View นะครับ
Rename button rename the share button choose and delete button move sort button view button collapse 9 of 9
ก็ตัวที่ 9 เลยครับ View Button 9 of 9 และเราสามารถกด Space Bar เพื่อขยายเขาออกมาได้ Space Bar ตึม
Extra icon not check 1 of 10
อย่างแรกเลยครับ เราไปเปลี่ยนให้เป็นมุมมองแบบ Detail ได้โดยการกดลูกศรลงไป
Large icon not check 2 of 10
Large Icon ลูกศรลงไป
Medium icon not check 3 of 10 Small icon not check 4 List not check 5 of 10
ลูกศรลงไป ลูกศรลงไป ลูกศรลงไป
Details check 6 of 10
Detail นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นเป็น List ก่อน
List not check 5 of 10
Enter ปุ๊บ
Check view button collapse 9 of
คือที่อยากให้เป็น Detail เพราะว่าเราจะได้รู้รายละเอียดพวกขนาดไฟล์ ไฟล์มีการ modify หรือ edit ขึ้นตั้งแต่วันไหนอย่างไรนะครับผม อ่ะโอ เค
Sort button
คราวนี้ผมกด alternate ใหม่แล้วกันนะหรือเพื่อนๆจริงๆ ถ้าทำตามผมมาก็อยู่ที่ตรงนี้ไว้นะครับเลื่อนไปที่ Detail แล้ว Enter ได้เลย เขาก็จะกลับมาที่หน้านี้เราก็ลูกศรซ้ายขวา
View button 6
ก็จะเจอ View เหมือนเดิม Space Bar ปุ๊บ
Extra icon
ผมจะลูกศรลงไปหา Detail เพราะเราจะใช้มุมมองนี้ เพราะผมแนะนำอันนี้หมอคอม recommend แต่คุณจะใช้มุมมองแบบอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน ลูกศรลง ไป
Large icon medium icon small icon not check check 5 of 10 Details not check 6 of list details not check 6 of 10
ลูกศรลงไปนะ ลงไปครับ เจอ Detail not check เนี่ยแหละครับ ให้ Enter เป็น check
Check view button collapse 9 of 9
แล้วก็จะกลับมาที่ View button collapse นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ View เรียกdetail มุมมองหรือ View เนี่ย เป็นแบบ detail รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่ 1 ต่อไปครับ Space Bar อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เลย
Extra icon not check 1 of 10
เปิดมุมมอง View ขึ้นมาครับ คราวนี้ให้กดลูกศรขึ้น
Show collapse 4 of 10
จะเจอคำว่า show หรือแสดงนะครับ collapse อยู่ให้ Space Bar หรือลูกศรขวาเข้าไป
Navigation pane check show or hide the navigation pane .1 of 6
ก็จะมีในส่วนของที่เขาตั้งไว้แล้ว โดยส่วนใหญ่ก็มี navigation มี item แต่สิ่งที่เขาไม่ได้ติ๊กไว้ก็คือตัวไฟล์ extension ก็คือแสดงนามสกุลนะครับ แล้วลูกศรลงมาตัวนี้อย่าไม่ต้องไปปิดนะ ผมแนะนำไม่ต้องไปปิดเดี๋ยวคุณจะไม่เจอมุมมอง navigation ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมุมมองที่เอาไว้ไปที่ This PC ไปที่ตำแหน่งอื่นๆ ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นเมนูการนำทางนะครับ กดลูกศรลงมา
Details pane not check show or hide the details pane.
Detail pane ลูกศรลงมา
Preview pane not check show or hide the preview.
Preview ก็คือแสดงแบบ preview ตัวไฟล์อาจจะรูปภาพก็แสดงรูปภาพตัวนั้นให้มี preview ด้านข้าง ให้มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยสำหรับใครที่อยู่กับคนตาดีแล้วเลื่อนไปที่รูปปุ๊บอยากให้รูปมีการ preview อยู่ทางด้านขวาก็ enter ติ๊กที่ตรงนี้ได้เลยอ่ะแต่ผมยังไม่ติ๊กครับ ลูกศรลงมาครับ
Item check box not check use check box to make
item ลูกศรลงมา
File name extension not check show or hide.
File name extension นะครับ ตัวนี้ file name extension เนี่ย not check อยู่
I file name extension not check show or hide the set of characters added.
จริงๆมีอีก มี hidden ด้วยลูกผมลูกศรลงมา
Hidden items not check. Navigation pane check.
หมดแล้วมีถึง hidden ให้เราเลื่อนลูกศรขึ้นไปที่
File name extension.
ลูกศรขึ้นหรือลงให้ เจอ
I file name extension not check show.
file name extension นะครับ เรากด enter ไปที่ file name extension
Check view button collapse 9 off.
แล้วกด escape ออกมาครับ ทีหนึ่งออกจากเมนูบาร์ด้านบน คราวนี้กดลูกศรสำรวจอ้าวทำไมไม่ออกล่ะเพื่อนๆออกแล้ว
I
เมื่อกี้ไปกด F ผิดนะครับ คราวนี้ลูกศรเขา escape escape ไปแล้วคราวนี้ลูกศรขึ้นลงเพื่อสำรวจ เพราะเมนูแบบ detail จะใช้ลูกศรขึ้นลงในการสำรวจไฟล์และโฟลเดอร์เท่านั้นง่ายขึ้น
เสือร้องไห้ .web 2 off
เสือร้องไห้ web นะครับผมลูกศรลง
ละครรักเธอตลอดไปตอนจบ .web 3 off
ผมทำเป็น .web หมดเลยนะครับ ลูกศรขึ้น
สื่อ Windows เปลี่ยนภาษาของ format .web 1 off 3
Windows เปลี่ยนภาษา .web เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นการทำให้โชว์นามสกุลได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นอ่ะนี่ก็เป็นวิธีการตั้งโชว์นามสกุลง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งเปลี่ยนมุมมองหรือ View อีกวิธีหนึ่งใน Windows 11 นะครับ ลองนำไปใช้งานกันดู มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเซต Windows 11 ตอนแรก ๆ ที่อาจจะไม่ตรงใจเรื่องมุมมอง ไม่ตรงใจเรื่องโชว์นามสกุล หรือจะเป็นในส่วนของรูปภาพที่บอกไปนะครับว่า เอ๊ะทำไมอยู่ที่รูปแล้ว อยากที่จะให้เขา preview รูป ให้เพื่อนคนตาดีดูเบื้องต้นเนี่ยให้เป็นกรอบอยู่ทางด้านขวาเนี่ย เอ๊ะทำไมของเราไม่มีก็เพียงแค่ไปติ๊กได้นะครับ ลองนำไปปรับและใช้งานกันดูกับความรู้ที่นำมาแบ่งปันกันกับบริการหมอคอม 1414 plus กันนะครับ ก็มีอะไรที่อยากจะให้ช่วยแบ่งปัน หรือมีอะไรที่เป็นความรู้พื้นฐานแบบนี้ก็ติดตามกันได้กับ 1414 Tab to Read ช่องทางอื่น ๆ นะครับ ที่เป็นโลโก้ 1414 plus ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel และฝากช่องทางส่วนตัวกันด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel หมอคอม 1414 TikTok หมอคอม 1414 นะครับ ใครที่โทรติดต่อผมโดยตรงผ่าน Messenger หรือจะผ่าน Line ต้องขออภัยจริง ๆ อาจจะไม่ว่างรับสายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีภารกิจอื่นๆเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานบ้านแล้วครับ ต้องซักผ้าถูบ้าน นะนะนะผมยังซักมืออยู่นะครับ ยังไม่มีเครื่อง โอ้ยเป็นออโต้มือจ้าอ่ะแล้วก็ถูบ้านก็ยังเป็น EQ ซังเป็น EQ ลงแทนนะจ๊ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับผมสีโชค นายหมอคอม 1414 พลัสกันครับ สวัสดีครับผม